นี่คุณจะพาผมไปที่ไหน
ฉันแค่มีเรื่องอยากจะถามนายหน่อย
เชิญครับ
พวกนายเป็นสายให้กับพวกทางการใช่ไหม
ผมเป็นโจร
คนเดียว
ใครยิงปืนวะ
เสียงมาจากทางท้ายหมู่บ้านครับ
บาบาร่าอยู่ไหน
บอกฉันมา ว่านายเป็นใคร
ผมเป็นโจรสามสหาย
รอบนี้ ฉันไม่ยิงขู่แน่ บอกฉันมา ว่านายเป็นใคร บอกมา
ผมเป็นโจรสามสหาย
ก็ได้ ฉันจะเชื่อ ว่านายเป็นโจรสามสหาย
ผมไปได้แล้วใช่ไหมครับ จังหวะนรกจริงไอเดียว
ทำไม
ผมทำไม่ได้
นายรังเกียจฉันเหรอ
ไม่หรอกครับ คุณบาบาร่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด ในทุ่งสมิง
ถ้างั้นเนี่ย นายก็ต้องตามใจฉันสิ
พอเลยครับ เดี๋ยวมีใครมาเห็น
ก็ถ้าเกิดใครมันปากโป้งฉันจะฆ่ามันเอง
แต่นี่เป็นหมู่บ้านทุ่งสมิงของเสือสน ผมจะไม่กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา
แต่ว่า
เสือสนกำลังมา
นายรู้ได้ยังไง
ผมไปก่อนนะ
เดี๋ยว
เสือสน
เองจะไปไหน ใครยิงปืน
ฉันเองจ้ะ
ยิงทำไม
ฉันก็แค่อยากจะรู้น่ะ ว่ามันเป็นสายหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้น เอ็งก็เป็นสาย และกำลังจะหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะไม่ใช่สายจ้ะ ไม่ใช่จ้ะ
เธอแน่ใจนะ
ฉันรับรองค่ะ
ถ้างั้นก็ปล่อยมันไป
ไปสิ
บัคกะบูอินเตอร์